เดี๋ยววันนี้จะมาสอนเล่น comp Street Demon กันนะครับ จริงๆ comp Street Demon เนี่ยเป็น comp ที่ค่อนข้าง flex มาก ขึ้นอยู่กับไอเทมที่ได้ ในตัว comp สามารถเล่นได้หมดเลย ว่าจะเป็น carry สายยิง fighter กายภาพ รวมถึง comp เวทนะครับ ก็คือสามารถ flex ได้จากตัวใน comp ได้เลย comp นี้นะครับ ถ้าคุณได้ของ carry ตัวยิงนะครับ คุณสามารถเล่น Jinx ได้เป็นตัว damage หลัก แล้วก็ถือของให้ซามิล่าถ้าได้เป็นของ fighter คุณสามารถไปเล่นเลนกาแล้วก็ผสม Executioner เข้าไปได้ ได้ของเวทก็เล่นเท็กซี่ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นแบรนด์ตัว 4 บาทที่จะถือของให้เรานะครับก็โดยปกติเราจะดูจากไอเทมนี่แหละ ว่าเราจะไปสายไหนของ Street นะฮะ ส่วน augment นะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็เลือกอันที่ทำให้เราเล่นได้ง่าย อาจจะเป็นตราก็ได้เพื่อทำ10 Street หรืออาจจะเป็นแบบเงินนะครับ ถ้าสมมติไม่มีเงินอาจจะเอาเป็น EXP อะไรอย่างนี้ก็ได้ฮะบอร์ดไม่แข็งเราสามารถปล่อยได้เลย ปล่อยให้เกิดการแพ้เพื่อที่จะลงไปเอาของได้ครับอย่างตัวอย่างชิวาน่าเก็บได้นะครับตราบใดที่มีเท็กซี่เก็บได้เลย ถ้าสมมุติเราเลือก comp เวทใช่ไหม มันจะเป็น Street ผสมกับเท็กซี่คุณก็ลองมาดูว่ามีตัวอะไรบ้าง อย่างในเท็กซี่ก็จะมีตัวแท้งอย่างมอร์เดไคเซอร์อีกตัวหนึ่งที่เก็บได้ แล้วก็จะมีแบรนด์ แล้วก็ท้ายเกมเติมเบียโก้เราจะเล่น 4-6 เท็กซี่นะครับ หรือถ้าเราได้ตราเราอาจจะเล่น 8 เลย อาจจะต้องทำแผงหน้าให้แข็งด้วย เพราะว่าถ้าสมมติคุณอยากเล่น 8 แต่แผงหน้าไม่แข็งมันจะไม่ค่อย match เท่าไหร่ ต้องดูสถานการณ์ต่างๆด้วย ข้อดีของ เบียโก้นะครับก็จะเป็นตัวเท็กซี่เนาะจะเข้ากับบอร์ดเราพอดี เพราะว่าเราเล่นเท็กซี่เป็นหลัก จุดหนึ่งคือเบียโก้นะครับเป็นตัวที่สามารถ Copy ร่างอีกฝั่งได้ เวลาเรา flex เข้ามาเติมในบอร์ดเนี่ยก็จะทำให้เรามี unit เพิ่มอีกตัวหนึ่งนั่นเอง อุ้ย ไม่ไหวกับหมอดจริงนะ หมอดถึกมากเลยอะ ถึกแบบถึกถึก อุ้ย เออเออ เฮ้ย เฮ้ย ประมาณนี้ครับสำหรับการเล่นในส่วนของ comp Street Demon ก็คือขึ้นอยู่กับว่าคุณได้อะไร คุณได้ไอเทมอะไรมาในต้นเกม ไอเรื่อง augment เนี่ยอาจจะไม่ได้สำคัญมากต้องมีตรา Street นะถึงจะเล่น เพราะว่าจริงๆตัว Street Demon เก่งอยู่แล้ว ขึ้นอยู่กับว่าเราได้ไอเทมอะไร อย่างเช่นถ้าคุณได้ Bloodthirst Hand of Justice Titan Resolve พวกนี้คุณก็สามารถไปเล่นเลนกาผสมกับ Executioner แล้ว based on Street Demon ได้ ถ้าคุณได้กุนซู IE คุณก็ไปเล่น Jinx แล้วก็ผสม Marksman based on Street Demon เหมือนกัน ถ้าคุณได้ของเวททั้งหลาย คุณก็มาเล่น Tekshi เล่นแบรนด์เป็น Carry เป็น comp ที่ค่อนข้าง flex ครับ สามารถโยกของไปมาได้ตามสะดวกเลย สามารถพลิกแพลงได้เยอะนะครับ ก็ไปลองเล่นกันดู ก่อนจบกันไปนะครับ ก็อยากจะฝากขายนิดนึงในส่วนของจิบิโซน่านะครับ ผมไม่เคยเห็นจิบิที่หน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูขนาดนี้มาก่อนต้องบอกเป็นโซน่าผมม่วงที่ดูดีที่สุดที่เคยเห็นมาแล้วครับแอนิเมชันน่ารักมาก แล้วก็รวมถึงเปิดให้สุ่มแล้วนะครับ อยู่ในตู้เดียวกับส่วนของเคลเพรสทีเลย ใครยังไม่มีอย่าลืมไปกดกันนะน่ารักมากจริงๆทุกคนและอย่าลืมโหลดเกมมาเล่นด้วยกันนะครับตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วเจอกันใน Golden ฮะ